10 ข้อห้ามเรื่องบ้าน ไขความลับความเชื่อโบราณ ที่ว่ากันว่าทำแบบนี้เจอดีแน่ เชื่อว่าเกือบทุกคนต้องเคยโดนผู้ใหญ่ทักว่าห้ามทำนู่นทำนี่ในบ้านเป็นประจำ บางก็ว่าห้ามเหยียบธรณีประตู เพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ บางก็ว่าห้ามร้องเพลงตอนอยู่ในครัว เพราะจะได้สามีแก่ งานนี้หลายคนก็เลยอดสงสัยไม่ได้ว่าความเชื่อโบราณเหล่านี้มาจากไหน มีอะไรน่าสงสัยบ้าง และจะเชื่อได้จริงหรือไม่ เอาละอย่ามัวหน้านิ่วคิ้วขมวดกันอยู่นาน เพราะวันนี้จะพาไปรวบรวมความเชื่อที่มักโดนห้ามไม่ให้ทำในบ้าน พร้อมเผยเบื้องหลังคำเตือนของผู้ใหญ่มาเฉลยให้ฟังกันครับ 1. ห้ามเหยียบธรณีประตู หลายคนคงเคยได้ยินผู้หลักผู้ใหญ่สั่งห้ามไม่ให้เราเหยียบธรณีประตูเวลาเดินเข้าออก เพราะมีการบอกเล่า90กันมาว่า ที่ธรณีประตูมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องรักษาอยู่ หากจะต้องเดินผ่านต้องก้าวข้ามให้พ้นทุกครั้ง ซึ่งจริงๆแล้วเป็นกลอุบายอย่างหนึ่งไว้ป้องกันอุบัติเหตุ เนื่องจากว่าบ้านไทยสมัยโบราณอยู่ใกล้แม่น้ำลำคลอง จึงต้องทำธรณีประตูสูงๆเอาไว้ดักฝุ่นและน้ำไม่ให้พัดเข้ามาในบ้าน และป้องกันลูกเล็กเด็กแดงคลานเล่นจนตกลงไปในน้ำนั่นเอง 2. ห้ามกวาดบ้านตอนกลางคืน ความเชื่อโบราณที่เล่าต่อๆกันมาว่า การกวาดบ้านตอนกลางคืนจะเป็นการกวาดเงินกวาดทองออกไปจากบ้าน ซึ่งแท้จริงแล้วบ้านสมัยก่อนนั้นยังไม่มีไฟฟ้าใช้ อีกทั้งบ้านสมัยก่อนส่วนใหญ่เป็นบ้านไม้ยกพื้นสูง และพื้นบ้านก็ปูด้วยไม้ทำให้มีร่องเล็กๆ ระหว่างรอยต่อ หากกวาดบ้านตอนกลางคืน อาจจะเผลอกวาดของชิ้นเล็กๆ ตกลงไปใต้ถุนบ้านและหาไม่เจอ เพราะของไปรวมกองกับขยะนั่นเอง 3. ห้ามตากผ้าข้ามคืน ว่ากันว่าที่โบราณไม่ให้ตากผ้าข้ามคืน เพราะเชื่อว่ากระสือจะเอาไปเช็ดปาก โดยจริงๆแล้ว การห้ามตากผ้าข้ามคืนเป็นวิธีการถนอมเสื้อผ้า เนื่องจากหากตากผ้าตอนกลางคืนนั้น นอกจากจะเสี่ยงต่อการโดนขโมยแล้ว ก็อาจทำให้เสื้อผ้าที่เพิ่งซักเสร็จเปียกฝนหรือเปียกน้ำค้าง ที่สำคัญอาจจะมีสัตว์หรือแมลงมีพิษมาเกาะตามเสื้อผ้า ซึ่งอาจทำให้เกิดอันตรายเมื่อคนในบ้านนำมาสวมใส่ได้ 4. ห้ามลับมีดตอนกลางคืน ความเชื่อเกี่ยวกับการทำครัวซึ่งบอกเล่ากันว่า ในของมีคมเกือบทุกอย่างมักจะมีวิญญาณสถิตอยู่ เพราะฉะนั้นไม่ควรนำมีดออกมาเล่น เพราะจะโดนผีผลัก ซึ่งจริงๆ สาเหตุหลักของการห้ามลับมีดตอนกลางคืน เนื่องจากตอนกลางคืนมีแสงสว่างน้อย ทำให้มองเห็นไม่ชัดจนอาจเกิดมีดบาดได้ ส่วนตอนเล่นจะทำให้เราไม่ค่อยระวังตัว จนอาจทำให้หกล้ม และเผลอโดนมีดแทงนั่นเอง 5. ห้ามทำให้ครัวสกปรก คนโบราณมีความเชื่อว่าห้ามปล่อยให้ห้องครัวสกปรกเด็ดขาด เพราะจะทำให้อับโชค ซึ่งความจริงแล้วหากปล่อยปละละเลยทำให้ห้องครัวสกปรกก็จะทำให้มีเชื้อโรคหลายชนิดสะสมปนไปกับอาหาร และทำให้คนในบ้านเกิดอาการเจ็บป่วยขึ้น 6. ห้ามนั่งบนบันได อีกหนึ่งความเชื่อที่หลายคนคงเคยโดนผู้ใหญ่เตือนเวลาที่นั่งเล่นบนบันได ผ่านการบอกต่อกันมาว่า หากนั่งบนบันไดจะทำให้คนในบ้านเจอเรื่องร้ายหรือมีความทุกข์ เบื้องหลังกลอุบายนี้ก็มีไว้เพื่อเตือนไม่ให้เด็กๆนั่งบนบันไดเพราะกีดขวางทางเดินของคนอื่น และอาจทำให้คนที่เดินสวนไปมาสะดุดหกล้มตกบันไดได้ เนื่องจากบันไดบ้านสมัยโบราณอยู่นอกบ้านและมีราวจับเพียงด้านเดียว หรือบางบ้านก็ไม่มีราวจับเลยนั่นเอง 7. ห้ามเดินข้ามขั้นบันได เพราะว่ากันว่าหากเดินข้ามขั้นบันไดจะทำให้ทำมาหากินลำบาก ค้าขายไม่ขึ้น ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ ซึ่งจริงๆแล้วความเชื่อนี้ไม่ได้แค่เอาไว้เตือนเท่านั้น แต่เป็นคำสอนที่แฝงคติไว้ด้วยว่า ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามควรทำอย่างค่อยเป็นค่อยไป ไม่ทำเกินความสามารถ และเป็นการสอนให้รู้จักคิด ทำเป็นขั้นเป็นตอน ไม่ทำอะไรข้ามขั้นตอน เหมือนกับการเดินขึ้นลงบันไดให้ก้าวทีละขั้น เพราะหากก้าวข้ามก็อาจจะพลาดตกลงมาได้ 8. ห้ามนอนหันหัวไปทางทิศตะวันตก จะตกแต่งห้องนอนแต่ละที ก็จัดหาฮวงจุ้ยกันให้วุ่น เพราะเดิมมีความเชื่อกันว่าห้ามหันหัวนอนไปทางทิศตะวันตก เนื่องจากเป็นทิศของคนตายจะทำให้ฝันร้ายและหลับไม่สนิท ซึ่งจริงๆแล้วปกติผนังฝั่งทิศตะวันตกจะเป็นฝั่งที่รับแสงแดดตอนบ่าย จึงเก็บความร้อนไว้เต็มๆ เมื่อตกกลางคืนผนังก็จะคายความร้อนออกมา หากหันหัวเตียงเข้าหาผนังบ้านด้านทิศตะวันตก ก็จะทำให้นอนไม่หลับ เพราะรู้สึกไม่สบายตัวนั่นเอง 9. ห้ามปลูกต้นไม้ที่มาจากวัด เพราะว่ากันว่าการนำต้นไม้ที่เคยปลูกในวัดมาปลูกต่อที่บ้านเป็นเรื่องไม่ดี เนื่องจากต้นไม้ในวัดถือเป็นของสูง หากใครนำมาปลูกที่บ้าน อาจจะทำให้ชีวิตตกอับ ซึ่งจริงๆแล้วการเคลื่อนย้ายต้นไม้ค่อนข้างยุ่งยาก และอาจจะทำให้รากต้นไม้เกิดความเสียหายได้ คนส่วนใหญ่จึงไม่ค่อยนิยมนำต้นไม้จากวัดมาปลูกกันที่บ้าน อีกทั้งยังเป็นกุศโลบายเตือนใจอย่างหนึ่งว่า เราไม่ควรนำของส่วนรวมมาเป็นของตนเองอีกด้วย 10. ห้ามปลูกต้นลั่นทมในบ้าน เนื่องจากชื่อของต้นลั่นทมก็ยังออกเสียงคล้ายกับคำว่าระทมที่แปลว่าความทุกข์ เลยเชื่อกันว่าหากบ้านไหนปลูกต้นลั่นทมก็จะนำสิ่งไม่ดีมาให้ตามชื่อ ซึ่งแท้จริงแล้วลั่นทมเป็นต้นไม้มียางที่เป็นพิษ และมักจะมีบุ้งมาอาศัยอยู่มาก หากปลูกไว้ในบ้านอาจเป็นอันตรายได้ แต่ในปัจจุบันต้นไม้ชนิดนี้ก็มีการนำมาจัดสวนกันอย่างแพร่หลาย และมีการเปลี่ยนชื่อเป็นลีลาวดีแล้ว สรุปได้ว่าความเชื่อโบราณก็คือ กลอุบายอย่างหนึ่งที่คนรุ่นก่อนคิดขึ้นมาเพื่อป้องกันไม่ให้เราเกิดปัญหาหรือเกิดอุบัติเหตุภายในบ้าน เห็นอย่างนี้แล้วก็ต้องชื่นชมในความหัวไวของคนสมัยก่อนจริงๆ เอาเป็นว่าใครจะเชื่อก็ไม่มีปัญหาหรือใครจะไม่เชื่อก็ตามความสะดวก แต่ถ้าอยากให้คนในบ้านปลอดภัยจะทำตามไว้ก็ไม่เสียหายนะครับ